แล้วครับช่วงนี้นะครับเรามาติดตามครับเรื่องของงานประเพณีสารทไทย-กล้วยไข่ และของดีเมืองกำแพงเพชรประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันครับมาฟังกันดูครับว่ากล้วยไข่เนี่ยเอ๊ะทำไมคนต้องคิดถึงจังหวัดกำแพงเพชรและสารทไทยเนี่ยจัดขึ้นเมื่อไหร่นะครับมาพูดคุยกันครับกับท่านชาธิป
ค่ะ
รุจนเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีค่ะ
ส วัสดีท่านทรงพลกับท่านลือนาถและผู้ฟังทางบ้านครับ
ค่ะ ท่านผู้ว่าคะ เราจะจัดงานสารทไทย-กล้วยไข่ และของดีกำแพงเพชรเนี่ย เมืองกำแพงเนี่ย เมื่อไหร่คะ คนจะได้จำไว้แล้วก็เตรียมตัวที่จะไปเที่ยวค่ะ
ครับ เราเตรียมจัดไว้วันที่ห้าถึงสิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับสิบเอ็ดวันสิบเอ็ดคืนครับที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองปัจจุบันหรือว่าก็เป็นศาลากลางจังหวัดหลังเก่า
ค่ะ
ครับ
นะครับผมก็อยู่บริเวณในตัวเมืองเลยครับผม
อืมครับ
ครับ
แล้วทำไมเวลาคนพูดถึงกล้วยไข่เนี่ยเขาทำไมต้องเขาต้องคิดถึงจังหวัดกำแพงเพชรครับมีที่มาที่ไปยังไงครับ
อ๋อคงอย่างนี้นะครับว่าในอดีตเนี่ยผมคิดว่าน่าจะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปี
ครับ
นะครับก็มีคนจีนคนหนึ่งเขาเอาพันธุ์กล้วยไข่มาปลูกนะครับที่อำเภอขานุวรสบุรีหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมาปลูกแล้วก็เป็นที่นิยมของคนกำแพงเพชรนะครับก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอย่างหนึ่งที่ทำรายได้ให้กับพี่น้องชาวกำแพงเพชรและลักษณะของกล้วยไข่ของเราเนี่ยมันอาจจะแตกต่างจากที่อื่นเนื่องจากว่าเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศนะครับ
ค่ะ
ครับ
ทำให้กล้วยไข่ของเรานั้นมีรสหอมหวานแล้วก็ประกอบกับพี่น้องประชาชนก็มาทำดัดแปลงทำเป็นอย่างอื่นด้วยแล้วก็เอามาทานคู่กับกายศาสตร์ทำกายศาสตร์อะไรขึ้นมานะครับก็เลยเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศครับทำให้อันนี้สร้างรายได้ให้แก่พี่น้องคนกำแพงเพชรตั้งแต่ในอดีตถึงปัจจุบันเป็นจำนวนมากนะครับผม
ค่ะ
ก็เลยก็เลยเมื่อนึกถึงกล้วยไข่ก็นึกถึงเมืองกำแพงเพชรกำแพงเพชรก็มีชื่อหนึ่งว่าเมืองกล้วยไข่ครับผม
ครับ
อืม ค่ะ
ครับ
คราวนี้สารทไทยค่ะ เราจัดจริงๆจัดเดือนกันยายนของทุกปีถูกไหมคะท่านผู้ว่าคะ
คืองานสารทไทยเนี่ยจะอยู่ในช่วงเดือนเดือนสิบนะครับของ
ครับ
ค่ะ
ทุกปีก็แล้วแต่ว่าปีนั้นเนี่ยจะไปตรงกับช่วงเดือนกันยาปลายเดือนกันยาหรือว่าต้นเดือนตุลาคมของแต่ละปี
อืม ค่ะ
สำหรับปีนี้เนี่ยวันสารทไทยของเราเนี่ยสองห้าหกหกเนี่ยจะตรงกับวันที่สิบสี่ตุลาคม
ครับ
นะครับ
ค่ะ
อย่างไรก็ดีเนี่ยการจัดงานของเราเนื่องจากว่ามีกิจกรรมหลายอย่างนะครับเราก็จัดก่อนแล้วก็ให้ค่อมวันสารทไทยแล้วก็ไปจบคือวันที่สิบห้ากันยายนครับผม
ครับ
อืมค่ะ
นะครับนั้นแต่ละปีก็จะไม่ไม่ตรงกันนะครับเอาเอาเอาวันวันของไทยเป็นหลักครับ
อืม ครับ
อืม
จัดกันสิบวันนะฮะเดือนตุลาคมห้าถึงสิบห้า
ครับผม ครับ สิบสิบเอ็ดวันครับปีนี้สิบเอ็ด
สิบเอ็ดวัน
สิบเอ็ดวัน
วันครับ ครับ
สิบเอ็ดวันนะครับ
ครับ ครับผมครับ
ช่วยฉายภาพให้เห็นหน่อยครับท่านผู้ว่าครับว่างานสิบเอ็ดวันสิบเอ็ดคืนเนี่ยที่จัดที่หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองกำแพงเพชรเนี่ย มีงานมีรายละเอียดของกิจกรรมอย่างไรบ้างฮะท่านฮะ
ครับ คือวัตถุประสงค์เราพูดถึงวัตถุประสงค์ก่อนนะครับ
ครับ
เราต้องการสืบสานประเพณีนะครับ อันที่สองก็คือส่งเสริมอาชีพการปลูกกล้วยไข่ของเรา
ครับ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยในในงานเนี่ยเราจะมีทั้งเวทีกลาง มีเวทีต่างๆนะครับ ตลอดจนเรามีการประกวด ประกวดเรื่องของรถ กล้วยไข่ ประกวดธิดากล้วยไข่ แล้วก็หนูน้อยกล้วยไข่นะครับ
ฮะ
ตลอดจนเราจะมีพืชพืชกล้วยไข่ของเราเนี่ยครับ เอามานำมาแสดงแล้วก็ ให้พี่น้องประชาชนได้ดูว่าพันธุ์กล้วยไข่ของเรา ซึ่งกล้วยไข่เราเนี่ยได้รับ จี ไอ นะครับ
ครับ
หลาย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 พื้นที่เป็นเป็น จี ไอ หลายส่วนนะครับ จี ไอ ก็คือเป็นตัวที่บ่งชี้ภูมิศาสตร์ว่าเป็นกล้วยไข่ของกำแพงเพชร
ครับ
ซึ่งจะต่างจากจังหวัดอื่น แล้วก็ทำให้เพิ่มมูลค่าของกล้วยไข่นั้นเพิ่มมากขึ้น นอกจากนั้นเราก็มีพิธีประกวดนะครับ เรื่องของการกวนกยาศาสตร์ เรื่องทำข้าวทิพย์ต่างๆ
ครับ
ตลอดจนมีการทอดผ้าป่าแถวนะครับ จำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด กองด้วยกัน แล้วก็จะมีการ กิจกรรมอะไรต่างๆ มากมาย มีการออกสินค้าโอท็อปนะครับ มาแสดงหาพื้นบ้าน มีผู้จำหน่ายโอท็อปต่างๆ มีมาร่วมกิจกรรม มีตลาดย้อนยุค ย้อนย้อนยุคนะครับ ของนครชุม มีเรื่องของการตลาดย้อนรอยชากังลาว เพราะว่ากำแพงเพชรเรามีชื่อหนึ่งคือนอกจากเมืองกล้วยไข่แล้วก็คือคือเมืองชากังลาวนะครับ
ครับ
ซึ่งมีประวัติศาสตร์มากมายมาตั้งแต่ในอดีตสมัยกรุงสุโขทัยนะครับผม
อืม
แล้วก็มีกลุ่มแม่บ้านต่างๆได้มาร่วมแสดงกิจกรรมนะครับ ตลอดจนเนี่ยเรามี การรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมไทยในอดีตของจังหวัดกำแพงเพชร ให้ให้ให้เห็นนะครับ เป็นการย้อนยุคครับผม
ค่ะ นอกจากนี้ค่ะมีการประกวดด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ประกวดมอบรางวัลต่าง
ครับมีครับมีต้องประกวดพันธุ์กล้วยไข่นะครับ
ๆค่ะ
ครับ
แล้วประกวดการกวนกยาศาสตร์ ประกวด หนูน้อยกล้วยไข่ ประกวดธิดากล้วยไข่ คือของของดีที่เราคิดว่า จังหวัดกำแพงเพชรควรจะต้องอนุรักษ์
ครับ
สิ่งดีๆซึ่งจะเป็นมรดกของคนกำแพงเพชรเองเนี่ยเราก็นำมาประกวดหลายกิจกรรมด้วยกันนะครับต้องขออนุญาตที่ว่าไม่ไม่สามารถอ่านอ่านให้ได้รับทราบได้หมดนะครับผม
ครับ
ฮะ
อ๋อครับแหมกิจกรรมหลายอย่างเนี่ยโอ้โหน่าสนใจแล้วก็ถ้าอ่านกันจริงๆดูกันดีๆแล้วเนี่ยมีการแข่งขันการกวนกระยาศาสตร์มีทั้งแบบรสชาติแล้วก็แบบลีลาด้วยใช่ไหมฮะแหมมีแบบลีลาด้วยเหรอฮะเป็นยังไง
ครับ แล้วแล้วแล้วตอนนี้นะครับคือของกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเพิ่งประกวดท่านคงทราบนะครับว่าหนึ่งรสชาติที่ขาดหายไปของแต่ละจังหวัด
เออ ครับ
ก็เลือกมาหนึ่งเมนู
ครับ
ค่ะ
ของเราเนี่ยเราเราส่งไปก็ได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงวัฒนธรรมเป็นเรียกว่าเมนูมัสมั่นกล้วยไข่นะครับ
โอ้ครับ
ซึ่งเราก็ซึ่งเราก็จะมีบริการในงานนี้ด้วยซึ่งปกติเนี่ย
อืม
แกงมัสมั่นกล้วยไข่เราเนี่ยหาหาทานได้ยากในจังหวัดกำแพงเพชรก็หาทานได้ยากนะครับ
อืม ครับ
ก็ก็จะมามามาให้พี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวได้มาชิมลิ้มรสกันด้วยครับผมครับ
โอ้โหนะครับแหมพอพูดถึงมัสมั่นกล้วยไข่นี่อ่ะจริงๆนะผมยังไม่เคยได้ยินเลยแต่ว่าแหมน่าไปน่าไปชิมน่าไปชมมากนะฮะสำหรับ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เอ่อมัสมั่นกล้วยไข่รวมถึงมีกระยาศาสตร์มีกล้วยไข่อะไรต่างๆด้วยโอ้งานนี้สิบเอ็ดวันสิบเอ็ดคืนนะครับที่
คือคือคอนเซ็ปต์ของเรานะครับ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
ในการจัดงานก็คือเป็นการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไข่
ครับ
สานสายใยวัฒนธรรมงามล้ำมรดกเมืองกำแพงนะ
ครับ
อืม
ครับผม
ครับ
เพราะว่าเมืองกำแพงเพชรเราเนี่ยก็มีอุทยานอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรซึ่งได้รับคำรับรองจาก ยูเนสโกนะครับให้เป็นเมืองมรดกโลกครับผมนะฮะ
อืม ครับ
ครับผม
เอ่อมีการจำหน่ายสลากการกุศลด้วยใช่ไหมฮะในงานมีรางวัลด้วย
ใช่ครับเป็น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 สลากกาชาดการกุศลนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราเริ่มเริ่มขายตั้งแต่วันที่สองตุลาคม
ครับ
ถึงวันที่ยี่สิบสี่
ครับ
พฤศจิกายนนะครับแต่ว่าจะไปจัดประกาศออกผลก็คือตอนตอนสองทุ่มวันที่ยี่สิบสี่
ฮะ
พฤศจิกายนที่บริเวณ ลานวัฒนธรรมสิริกิติ์อุทยานนะครับผมอันนี้ที่ถามว่าทำไมเราเรามีการขายเร็วก็เนื่องจากว่าการดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชนเนี่ยปกติเนี่ย สลากกาชาดเราจะไปขายในงาน
ครับ
กาชาดร่วมกับงาน นพพระเล่นเพลงนะครับอันนั้นก็เป็นประเพณีที่สำคัญอีกงานหนึ่งของจังหวัดกำแพงเพชรแต่งานนพพระเล่นเพลงเนี่ยก็จะไปไปไป
ฮะ
ไปผนวกกับในช่วงของวันมาฆบูชาซึ่งก็จะเป็นประมาณกุมภามีนาคมของทุกปี ดังนั้นในช่วงรอยต่อเนี่ยครับก็ทำให้ทางเหล่ากาชาดจังหวัดก็ขาด ความคล่องของเงินที่จะไปดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชนจึงได้เริ่มมาขายใน ในกิจกรรมนี้ก่อนส่วนงานกาชาดเราก็จะมีเฉพาะการจัด มัจฉากาชาดเท่านั้นเองนะครับเราไม่มีการขายสลากอีกแล้วครับผมครับ
ครับ ครับอ่าท้ายนี้ครับอยากให้ท่านผู้ว่านะครับได้กล่าวเชิญชวนนักท่องเที่ยวและผู้สนใจร่วมเที่ยวชมงานนี้ครับ
ผมขออนุญาตเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกำแพงเพชรนะครับและจังหวัดใกล้เคียง ได้มาร่วมเที่ยวชมงานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่ของดีเมืองกำแพงประจำปีสองห้าหกหกนี้นะครับซึ่งเรากำหนดจัดไว้ตั้งแต่วันที่ห้าถึงสิบห้า ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองกำแพงเพชรหรือว่าบริเวณศาลาศาลากลางหลังเก่าของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับทั้งนี้ผมคิดว่าเกิดท่านมาเนี่ยท่านจะหลงรัก จังหวัดกำแพงเพชรคนเมืองกำแพงเพชรเพิ่มเติมอีกแน่นอนครับผม
ครับ
อืม
วันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านชาธิป รุจนเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณท่านพิธีกรสองท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ